จัดการปล่อยเชื้อซอมบี้ทั่วเมืองนี้ซะ ใช่แล้ว เฮ้ยสวยแล้ว ใครก็ได้ช่วยฉันทีฮะซอมบี้ ซอมบี้มาหาฉันแล้วฮะไม่นะ อย่า เจ้าซอมบี้ออกไป ทำไงดีเนี่ย ซอมบี้ ซอมบี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย เสียงอะไรครับแม่ เสียงซอมบี้นะสิเคโร เต็มไปหมดอยู่ด้านนอกอะเฮ้ย แย่แล้ว เมืองทั้งเมืองกลายเป็นซอมบี้ ผู้คนหายไปไหนหมดเนี่ย มีแต่ซอมบี้ เฮ้ย เสียงซอมบี้อยู่แถวนี้ เฮ้ย สวยแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB เอาละวันนี้เราจะมาทำการวิ่งหนี แล้วก็ซ่อนจากซอมบี้นั่นเองนะคะทุกคน ใช่แล้วในแมปนี้เนี่ย เขาจะแรนดอมให้เพื่อนของเราหนึ่งคน กลายเป็นซอมบี้ ไล่กินเพื่อนในแมปทั้งหมดนั่นเองนะคะทุกคน เฮ้ย เอาละ เราจะต้องไปหาทางหลบซอมบี้แล้ว โอเค ซอมบี้ เฮ้ย ซอมบี้ เอ้า ซวยแล้ว <laughs> เดี๋ยว ทำไมเราได้กลายเป็นซอมบี้เองเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ก็หวานหมูสิ ต้องมีคนแอบแถวนี้อ่ะจ้าเอ๊ะ <laughs> เต็มเลยทุกคน <laughs> โอ้โห ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ เอาล่ะทำการแพร่เชื้อโรคซะ โดนแน่แม่สาวน้อย กำลังจะหนีไปไหนเนี่ย <laughs> นี่ ลัดด้านหน้าเลย เฮ้ย เธอไม่โดนเหรอเนี่ย โอ้โห แม่สาวน้อยเก่งมาก เอ้า โดนแล้วนะคะ เอาละคราวนี้ก็นี่เลย ปล่อยเชื้อให้เพื่อนของเราอีกเนาะ เอาละแล้วมาด้านนี้นะคะ มีคนแอบไหมเนี่ย โอ้ ไม่มี โอเค เหลือเวลา1นาที58นะคะ เดี๋ยวไปจัดการหาคนต่อดีกว่า อยู่ไหนบ้างเนี่ย เป็นซอมบี้แล้ว นี่ด้านนี้ด้านนี้ เฮ้ย เธอจะวิ่งไปไหน โอ้โห ผู้ชาย <laughs> นึกว่าผู้หญิง เฮ้ย จึ๊บ นี่ โดนเชื้อโรคซอมบี้ซะ โอ้ โดนไหมเนี่ย เฮ้ย อีกนิดเดียว เฮ้ย จะไปไหน ไปไหน หนุ่มน้อย เรียบร้อย กลายเป็นซอมบี้ไปเลย <laughs> นอนแอ้งแม้งเลยนะเนี่ย เอ้า โอเค เป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนคนอื่นต่อดีกว่าเนาะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ถังขยะ นี่ ไม่มี <laughs> นึกว่าจะมีคนแอบในถังขยะนะคะเนี่ย เฮ้ย เหลือถังขยะอันนี้ มีไหมเนี่ย ชึบ โอเค ไม่มีคนนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เห็นหัว นี่ไง เจอแล้ว เอ้ย เอ้า เขาเป็นซอมบี้กับเราแล้วนี่ แล้วไปแอบในถังขยะทำไมอ่ะเพื่อน โอเค เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนดีกว่าเนาะ นี่ทางนี้ดีกว่านะคะ น่าจะมีคนอยู่ด้านบนนะเนี่ย ใช่ไหมโอเคด้านล่างไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนชั้นบนสุดเนาะ จะต้องมีคนอยู่ด้านบนอย่างแน่นอนชึบนั่นไงโอ้โห2คนเลยทุกคน <laughs> ไปไหนไปไหนทีเจเอ้ยชึบดักหน้าดักหน้าโอ้โหโดดเก่งมากเลยนะเนี่ยนี่โดนไหมโดนไหม เฮ้ยเรียบร้อยโดนแล้วนะคะเฮ้ยอีกคนนึงกำลังจะวิ่งหนีใช่ไหม <laughs> โดนรุมตอนเนี้ยหนีไม่ได้แน่นอนซอมบี้รุมนะคะเอาละไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนโดนแน่ๆโอ้โหโดดเก่งมากเลยทุกคน <laughs> เรียบร้อยเป็นแล้วนะคะอร่อย <laughs> โอเคตอนนี้เหลือ13วินาที เฮ้ย มีใครอยู่ด้านบนปะเนี่ย เฮ้ยมี อยู่บ้านหลังนู้นนู่นชั้นบนสุดยังเหลือ1คนนะคะ เดี๋ยวดิแล้วในบ้านนี้ยังเหลืออีกไหมเนี่ยเอ้าหมดเวลาแล้วทุกคนโอ้ผู้รอดชีวิตชนะนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ shop บ้างนะคะ zombie shop เนาะมีขายแอนิเมชันนะคะแล้วที่สำคัญมีหัวทำขายด้วยโอ้โห หัวสีส้มเอามาทำอะไรเนี่ย <laughs> โอเคจะต้องเก็บสมองของคนนะคะให้ครบ500ถึงจะซื้อได้เนาะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูที่ Human Shop กันบ้างนะคะทุกคนนี่ ดูเอฟเฟกต์อันแรกสิทุกคนเหมือนคนตดเลยนะเนี่ย <laughs> จะซื้อไปทำไมอ่ะ
พี่นุ้ยคนสวย หนูขอชุดได้ไหมคะ คือเมื่อกี้ผมเกือบกินขี้ครับพี่
โอเคตอนนี้ map ใหม่มาแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการซ่อนซอมบี้เนาะ ก่อนที่เขาจะมาปล่อยเชื้อให้กับเรานั่นเองอะ หาที่ซ่อนก่อนนะคะซอมบี้กำลังจะออกมาในอีก10วินาที ไปไหนดีเนี่ย ทุกคน <laughs> ตามมากันหมดเลยถ้ามีคนใดคนหนึ่งเป็นซอมบี้ซวยเอ้ยน้ำชาเป็นซอมบี้ โอเค เดี๋ยวไปหาที่แอบดีกว่าเอ้ยชึบเอาละมามุมนี้ชึบ <laughs> เดี๋ยวดิจะมีคนตามมาด้วยนะคะเนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งมาใกล้กัน โอเคทุกคนยังไม่ติดเชื้อ มาได้มาได้ทั้งนั้นน่ะ เอาละตอนนี้ยังปลอดภัยกันอยู่นะคะนู่นซอมบี้กำลังมาด้านนี้ทุกคนเฮ้ยต้องหาทางหลบเร็วเข้าตามมาตามมาทุกคน โอเคด้านบนยังปลอดเชื้อ เอาละด้านนี้ได้ไหมเนี่ย นี่เก็บเหรียญแล้วก็แอบในนี้นะคะ <laughs> มีคนอยู่ในนี้ด้วยทุกคนเร็วเข้าเฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาเฮ้ยแอบด้านหลังแอบด้านหลัง ไปไหนไปไหนแล้วเฮ้ยแอบเร็วเข้าทุกคน อยู่ช่องใครช่องมัน <laughs> อยู่ตู้ใครตู้มันเลยนะเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยซอมบี้อยู่ใกล้เรานิดเดียวเองอะ เฮ้ยเฮ้ยซวยแล้ว <laughs> มีคนเป็นหนึ่งคนด้วยเฮ้ยหนีหนีเฮ้ยจึ๊บโอ้โหซวยทุกคนซอมบี้เยอะเกินอะเต็มแมปแล้วมั้งป่านเนี้ย เดี๋ยวดิไปด้านไหนก็มีแต่ซอมบี้นะคะโอ้ยมุดน้ำก็ไม่ได้ด้วยเฮ้ยสวยโอ้โหเกือบไปแล้วอีกนิดเดียวโอ้ยเกือบโดนละอองซอมบี้ทุกคนเอ้า หมดเวลาแล้วโหยซอมบี้ชนะแน่นอนอ่ะ นั่นไงว่าแล้วเชียว
ซอมบี้ชนะ
เอาละคราวนี้เนี่ยเราจะต้องทำการหลบซอมบี้ให้ได้นะคะทุกคน โดยการเข้าไปในบ้านใช่แล้ว นี่คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะคะเอาแล้วทุกคน <laughs> มาแอบแถวนี้อย่ามีคนตามนะโอเคเฮ้ยไม่มีคนตามทุกคน ทุกคนหายไปไหนหมด <laughs>
ขออยู่ด้วยนะครับ
โอเคโอเคถ้างั้นก็เข้ามาในตู้เลยโอ้โหสุดยอด <laughs> ตู้มันอัดเกินไปไม่ได้ทุกคนงั้นคนละตู้สองตู้เนาะโอเคตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> เยอะเกินโอเคเดี๋ยวหาที่อยู่ใหม่ก่อนนะคะเอาแล้วล่ะเฮ้ยชั้นบนชั้นบนทุกคนมานี่มานี่น่าจะปลอดภัยสุดนะเนี่ยเฮ้ยนี่ไง ตู้เต็มเลยเอาทุกคนคนละตู้เร็วเข้า อย่างนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวนะเห็นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนคนละตู้คนละตู้
ขอผมอยู่ด้วยนะครับ
โอเคโอเคอัดมาเลยทุกคนอัดมา เดี๋ยวดิ เห็นไหมเนี่ยซอมบี้จะเห็นไหมอะ ซอมบี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนมันอยู่ได้3คนต่อตู้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยนะคะตอนเนี้ยขอดูซอมบี้ก่อนเนาะเฮ้ย นั่นไงซอมบี้อยู่นู่น โอเคหลบในตู้หลบในตู้เดี๋ยวเดี๋ยวหาตู้ก่อนทุกคนนี่นี่นี่ตู้เยอะตู้เยอะ โอเคอัดเข้าไปเลยอย่างนั้นเฮ้ยซอมบี้ <laughs> เดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้สวยแล้วโอ้โห เรียบร้อยติดเชื้อซอมบี้แล้วนะคะตอนเนี้ยโอ้ไม่นะทุกคน
ฉันอุตส่าห์ว่าฉันเนียนแล้วนะเนี่ย
<laughs> โดนจนได้โอเค งั้นก็ไปตามจับคนดีกว่าเนาะ เอาแล้วตอนนี้เรากลายเป็นซอมบี้แล้วนะคะ ชึบ ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยคนอ่ะดูเพื่อนมีเอฟเฟกต์สิเหมือนขี้ <laughs> เหมือนตดขี้เลยโอเคเฮ้ยอยู่ไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยนี่ไง เอ้าน้ำชาเป็นแล้วเหรอ นี่อยู่ในนี้น่าจะมีไม่มีนะคะ โอเคต้องหาแถวถังขยะเนาะ คนเนียนเยอะนี่มีเนียนไหมไม่มีนะคะต้องรีบหานะคะตอนนี้38วิแล้วเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง มีคนไม่เป็นซอมบี้ด้วยเหรอ
โอ้โห
เป็นแล้วนะคะนึกว่าไม่เป็นอ่ะ นี่ในถังขยะจะต้องมีแน่โอ้โหไม่มีอ่ะ ใครทำไมเนียนจังเลยอ่ะอยู่ในบ้านปะเนี่ย โอเคนี่ก็ไม่เจอนะคะ อยู่ไหนอ่ะ ต้องมีคนเหลือนะคะเพราะไม่งั้นคงจะหมดเวลาไปแล้วอ่ะ โอเคต้องรีบหาทุกคนอยู่ไหนเนี่ยในบ้านอยู่ในบ้านแน่นอนอ่ะ โอเคในตู้ไหมไม่มี <laughs> เหลือ7วิเฮ้ยใครทำไมเนียนจังเลยอ่ะโอ้สุดยอดแอบเนียนมากโอ้เวลาหมดแล้วนะคะตอนเนี้ย โอ้ มีคนรอดชีวิตด้วยอ่ะ สุดยอดไปเลย ใครเนี่ยแอบเนียนสุดๆ โอ้โห ยกนิ้วให้เลยนะคะ เอาละสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานมาพอสมควรแล้วเนาะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นิ้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ รับรองเข้ามาเนี่ยจะสนุกมากๆเลยทุกคน เพราะว่าจะได้วิ่งหนีซอมบี้เหมือนกันนะคะ <laughs> ตลกแล้วก็สนุกมากด้วย โอเค สำหรับวันนี้เนี่ย พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปด้วย บ๊ายบาย